ช่อง เจ็ด เอช ดี บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life
ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายเลย เพราะว่าทุกอย่างที่อยู่ในโรงละครเขาพยายามที่จะให้ทุกคนเชื่อว่าเขาเป็นผู้หญิง transgender ส่วนใหญ่พ่อแม่จะไม่ค่อยยอมรับนะคะ แล้วก็การเต้นกินรำกินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ประเทศไทยอ่ะอยู่ในคำสอนของคนไทยว่ามันมันไม่ดีสิ่งที่เขาต้องการคือหนึ่งนะความยอมรับความสำเร็จในชีวิตเหมือนทุกคน
นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และนี่คือรายการเรื่องจริง Night Life ครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ทุกคืนวันเสาร์แบบนี้ตั้งแต่เวลา สี่ทุ่มสี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ และเช่นเคยนะกับการถ่ายทอดเรื่องจริงที่น่าสนใจในค่ำคืนนี้ นี่คือเรื่องจริงของ Working Woman อันดับต้นๆคนหนึ่งของเมืองไทยเลยนะครับ ซึ่งหญิงเก่งคนนี้สิ่งที่เธอได้ทำเนี่ยนอกจากจะสร้างสีสันแล้วก็มอบความสุขให้กับผู้คนมากมาย ผ่านการแสดงคาบาเร่โชว์ภายใต้แบรนด์ Tiffany Show ที่พัทยานะครับ ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นที่รู้จักของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติแล้วเนี่ย อีกมุมหนึ่งของโรงละครชีวิตแห่งนี้ยังเป็นพื้นที่ของการเปิดโอกาสให้กับเหล่าบรรดาสาว transgender หรือหญิงข้ามเพศเนี่ยได้มีที่ยืนครับ จนได้การยอมรับในสังคม และที่เกิดมาทั้งหมดเนี้ยเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งของความภาคภูมิใจ และความสำเร็จที่สะท้อนให้เห็นถึงอีกด้านหนึ่งของหญิงเก่งคนนี้ ยินดีต้อนรับคุณจ๋าอลิสาพานุศักดิ์คุณพลิมนั่นเองครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท Tiffany Show พัทยาครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สำหรับประเด็นที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ เชื่อว่าคุณผู้ชมจะได้รู้จักตัวตนของคุณจ๋ามากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในบทบาทของผู้นำที่ต้องขับเคลื่อนฟันเฟือง พาทีมงานกว่าหลายร้อยชีวิต ให้มีอาชีพ มีความมั่นคง และที่สำคัญครับ ต้องมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกัน แม้ว่าเพศสภาพที่เป็นจะแตกต่างจากคนทั่วไปก็ตาม คุณจ๋าครับก่อนอื่นเลยเนี่ยขอบคุณมากที่เกียรติกับรายการเล็กๆของเรานะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ถึงแม้ว่าจะสนิทกันขนาดไหนแต่นี่คือรายการเพราะฉะนั้นมันต้องออกมาโปรที่สุดสำหรับจ๋าแล้วเนี่ยคำว่า transgender มันหมายถึงอะไร
เอ่อถ้ามองจากในมุมมองจ๋าเพราะว่าจ๋าโตมากับ transgender จ๋ามองในเรื่องของความสามารถ
อืม อืม
ค่ะจ๋าคิดว่าทุกครั้งที่เราไปโรงละครทิฟฟานี่ตั้งแต่เล็กๆเนี่ยเรารู้สึกว่าคนนั้นเขาเก่งเรื่องนั้นคนนี้เขาเก่งเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเราจะชื่นชมในบุคคลคนนั้นๆที่มีความสามารถ
อืม
เอ่อเราจะร้องเพลงตามเราจะ acting ตามคนนี้เขาเก๋เรื่องนั้นคนนี้ฉะนั้นเราเรารู้สึกว่าเขาเขาเหมือนเราแต่ว่าเราอะเห็นเขาเป็นคนคุณภาพมากกว่า
จ๋ามองเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
จ๋ามองเขาเป็นผู้หญิง
เหมือนกัน
ใช่จ๋าไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายเลยเพราะว่าทุกอย่างที่อยู่ในโรงละครน่ะเขาพยายามที่จะให้ทุกคนเชื่อว่าเขาเป็นผู้หญิง
อืม
ฉันน่ะไม่ว่าในเรื่องนโยบายว่าจะเต้นจะทำท่าทำอะไรเราจะพยายามให้เขาเป็นผู้หญิงให้มากที่สุด
การที่สังคมยังไม่เปิดกว้างทางโอกาสให้การยอมรับเรื่องความทัดเทียมของเพศสภาพในการประกอบอาชีพของผู้หญิงข้ามเพศ การแสดงคาบาเร่โชว์ในยุคนั้นเนี่ยจึงกลายเป็นพื้นที่ในอุดมคติเพื่อให้พวกเขาสามารถเปิดเผยตัวตนได้ยังไม่ต้องหลบซ่อน บทชีวิตจริงที่คนเหล่านี้ต้องสู้อยู่ด้านหลังเวทีของโรงละคร มีทั้งอุปสรรคและต้องพบกับความยากลำบากยังไงบ้าง กว่าที่พวกเขาเนี่ยจะก้าวผ่านมาได้จนมีที่ยืนรวมทั้งได้การยอมรับจากสังคมอย่างทัดเทียมด้วยความภาคภูมิเหมือนอย่างทุกวันนี้ครับ
สมัยก่อนเนี่ยคนที่เป็น transgender ส่วนใหญ่พ่อแม่จะไม่ค่อยยอมรับนะคะแล้วก็การเต้นกินรำกินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ประเทศไทยอ่ะอยู่ในคำสอนของคนไทยว่ามันมันไม่ดี
อืม
มันไม่ไม่ไม่มีศักดิ์ศรีแต่จริงๆแล้วอ่ะการที่มาอยู่ทิฟฟานี่เนี่ยมันก็เราก็พยายามที่จะทำทั้งสองด้านให้กับเขาไม่ใช่ว่าให้แต่รายได้แต่เป็นเรื่องของการสร้างศักดิ์ศรีให้เขา
อืม
เช่นเนี่ยพอมาอยู่ที่ทิฟฟานี่เองเนี่ยนอกจากรายได้เขาส่งกลับบ้านทุกคนทุกคนส่วนใหญ่อะเขาบอกว่าเมื่อเขามีรายได้พ่อแม่ถึงจะบอกว่าโอเคเขายอมรับ
อืม
หรือการมีมงกุฎเป็นมิสทิฟฟานี่วันนั้นน่ะได้มงกุฎเองอะก็ยอมรับแล้วเพราะฉะนั้นน่ะเราก็อยากจะทำให้ทุกคนเห็นว่าจริงๆอะไม่จำเป็นถึงต้องมาถึงตรงนี้นะถ้าสมมุติว่าคุณเห็นว่าลูกคุณอะแบบเป็นเราจะสร้างให้เขาแบบเป็นอย่างมีคุณภาพได้อย่างไรตั้งแต่เล็กอะน่าจะดีกว่า
อืม
แต่ว่ามันไม่ควรจะแบบว่าให้รู้จักความทุกข์นั้นก่อนหรือทุกข์ได้แต่มันไม่น่าจะทุกข์ในทางใจว่าพ่อแม่ไม่รักเราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเองบางคนก็หนีพ่อแม่มานะคะในการที่จะมาเป็น
อืม ครับ
บางคนก็มีหน้ามีตาในสังคมเพราะว่าพี่หรือน้องเป็นดาราอะไรเงี้ยก็มาเป็น มาเป็นมาเป็นนักแสดงที่ทิฟฟานี่อย่างเงี้ย
ครับ
ก็ไม่อยากจะพูดเพราะว่าไม่อยากจะทำให้พี่น้องแบบว่าเสียชื่ออะไรเงี้ยฉะนั้นมันก็มีความทุกข์อะไรเล็กๆน้อยๆที่อยู่หลังโรงอ่ะที่วันนี้เขาจะต้องสู้เพื่อตัวเองก็มันก็กลายเป็นในเรื่องที่ว่าเขามาทำงานอย่างที่ครอบครัวเนี้ยอย่างมีความสุขเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าตรงนี้เขาได้รับเกียรติและได้การรับการยอมรับจากผู้ชมแล้วก็อย่างน้อยก็ทำให้ชีวิตเขาเนี่ยสามารถพึ่งพาตัวเองได้
อืม อืม
แล้วก็พึ่งพาในความสามารถตัวเองได้ในการที่จะทำให้ครอบครัวเขายอมรับเพราะฉะนั้นจ๋าก็เลยมองเห็นข้อความสู้ของเขาหลายๆอย่างในในชีวิตค่ะ
คุณผู้ชมครับตลอด สี่ ทศวรรษก็ว่าได้ใช่ไหมกับ Tiffany Show ใช่ปะจะบอกว่านอกเหนือจากที่คนทั้งประเทศเนี่ยรู้จักกันแล้ว
ค่ะ
Tiffany Show ของเราเนี่ยไปดังในระดับโลกด้วย
ค่ะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่จริงๆแล้ว สี่สิบหก ปีของ Tiffany เป็นเจ้าแรกของประเทศและเจ้าแรกของโลกก็ว่าได้ที่มีโรงละครที่เป็นของ
อืม
transgender ใหญ่ขนาดนี้ใช่
เหรอ นิวยอร์กไม่มี
ไม่มีค่ะ
ปารีสไม่มี
เขามีแต่เล็กๆที่เป็นแบบว่าเป็นโชว์เล็กๆใช่ปารีสก็ไม่มี
เออ อ๋อนี่ผมไม่เคยรู้มาก่อนนะเนี่ย
มีเนี่ย ใช่ถ้าปารีสก็มีแต่ผู้หญิงเป็นโชว์คาบาเร่ผู้หญิงมีหลายเจ้ามีสามเจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าประเทศไทยเนี่ยก็เป็นเป็นเจ้าแรกที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็เป็นเจ้าแรกที่แบบว่าทำทุกอย่างในลักษณะที่ถ้าทิฟฟานี่เนี่ยคือเป็นผู้นำในเรื่องของโชว์ทั้งทั้งหมด
อ่า อืม
แล้วเจ้าอื่นๆคือเป็นผู้ตามหมดเลย
เหรอ
เพราะฉะนั้นเราส่วนใหญ่เราก็จะคิดเองมี creativity เองทำเองมี uniqueness ในเรื่องของการแสดง
อืม
ทำแบบไหนอะไรไงส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็ทุกคนก็จะจะมองเราเป็นผู้นำนอกจากความเป็น originality นะคะคือความเป็นแบบเจ้าแรกแล้วเนี่ยเราก็ไม่เคยหยุดในเรื่องของการสร้าง product
อืม
แล้วก็กลายเป็นว่าทุกคนน่ะก็จะเลียนแบบทำตามเพลงอะไรเราออกมาใหม่ทุกคนก็จะเอาไปร้องเอาไปตามที่อื่นแล้วก็จะร้องตามสมัยก่อนเนี่ยอาจจะใช้ของคนอื่นเพลงคนอื่น
หมายถึงที่อื่นน่ะเหรอ อืม อืม
สมัยนี้
อืม
ทำยากขึ้นแล้วเพราะว่าเราทำเพลงเองมี copyright เองแล้วก็อาจจะต้องขออนุญาตปัจจุบันน่ะไม่ว่าจะมหาวิทยาลัยจะทำโชว์จะทำละครเอาเพลง Tiffany ไปก็ต้องเขียนขออนุญาตใช้เพลง
อ๋อเหรอ
จริงๆก็เป็นที่แรกที่ทำ Miss Tiffany's แล้วก็ทำให้เหมือนเสริมสร้างในเรื่องของความคิด attitude ในการที่จะเป็น transgender หรือไม่ก็เสริมสร้างเรื่องของความเข้าใจให้กับครอบครัวต่างๆที่แทนที่จะมองว่าเออเราจะต้องห้ามเขาเป็นแต่เราจะส่งเสริมไงให้เขาแบบเดินทางนี้ได้อย่างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เนี่ยนะมันก็เป็นหลายๆอย่างที่ทำให้ทุกๆคนมองว่าเออทำไมต้องใช้คำว่า Tiffany
เออทำไม
อืมมันอาจจะแบบติดปากมันเหมือนแบบทำไมแบบทำไมต้องเป็น น้ำดำต้องเป็นโค้กถึงเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบ
อืม เพราะเราคือผู้ริเริ่ม
ผู้ริเริ่ม คนที่ที่เรามองว่าส่วนใหญ่ก็คือทุกคนมองว่าเออเพศที่เพศที่เป็น transgender ทั้งหมดคือทิฟฟานี่เพราะว่าเหมือนเป็นคำพูดติดปากไปแล้วอะค่ะว่าต้องเป็นที่นี่เท่านั้นเพราะว่าเป็นที่แรกแล้วก็เป็นที่ที่มีชื่อเสียงในลักษณะที่ว่าไม่ว่าจะภายในประเทศหรือต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ รู้จักไปหมดอย่างเงี้ยค่ะ
จ๋าครับ สาว transgender จุดหมายสูงสุดของเขาในชีวิตคืออะไรอ่ะผมว่ามันไม่ใช่แค่แต่งชุดสวยมาเจอกับแขกหน้าเวทีมันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นปะ
คือเอ่อ transgender จะถูกเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะถูกสังคมคิดไปแล้วว่าก็ ก็ก็เป็นสาว transgender
อืม
สิ่งที่เขาต้องการคือหนึ่งนะความยอมรับความสำเร็จในชีวิตเหมือนทุกคนจะมองว่าถ้าสมมติเขาคว้าอะไรได้เขาก็จะรีบทำให้สำเร็จเพราะฉะนั้นถ้าเราจะสังเกตเห็นว่าคนไหนที่มี capability ในการที่จะ ไปถึงจุดที่สำเร็จได้เขาจะเขาจะทำงานหนักมากเขาจะเรียนรู้เยอะมากและเขาก็จะ
อืม
เราเห็นตัวอย่างเยอะมากที่จะ ไม่ว่าจะเป็น transgender หรือจะเป็นเกย์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเขาจะมีวิธีการไปถึงสิ่งที่เขาอยากจะสำเร็จเขาจะมุ่งมั่น
อืม
เพราะฉะนั้น จะมองว่าทุกคนอยากมี รายได้ที่ดีอยากมีคนยอมรับ
อืม
แต่เริ่มแรกถ้าเริ่มมีคนยอมรับแล้วอ่ะเขาก็จะรู้สึกสบายใจ
ครับ
ค่ะ
สาว transgender กับ สาวธรรมดาทั่วไปอ่ะ
ค่ะ
สวยต่างกันยังไง
อ้อ ยากนะเรื่องนี้
<laughs> เนอะคิดเหมือนกันเพราะว่าสำหรับผมถ้าเจอที่ผับ ไฟต่ำๆหน่อยนะไม่มีทางดูออก
เออ จ๋าจ๋ามองว่าตอนนี้ดูไม่ออกถ้าสมมติเอ่อ กิริยาไม่ไม่ไม่เหมือนกันจะได้ดูออก คือบางคนยังติดความความเป็น ความเป็น อธิบายไม่ได้ยังมีความเป็นผู้ชายหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
เหรอ เสียงหรือ
ไม่ใช่เสียงเสียงเดี๋ยวนี้เหมือนกัน
คำพูด เหรอ
ใช่ค่ะแต่กิริยาท่าทางบางทีไม่เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะ คนที่ไม่แสดงออกมากที่สุดเราจะจับไม่ได้
อื
คนที่จะไม่ค่อยขยับตัวเราจะจับไม่ค่อยได้
ม
แต่ว่าอันนึงอ่ะที่จะพยายามบอกทุกคนว่าถ้าเราอยากจะเป็นผู้หญิงเราต้องเป็นผู้หญิงเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของการพูดจานะคะถ้าสมมุติว่า
อืม
บางทีอ่ะเขาจะมีบุคลิกวิธีการพูดจาที่แบบว่าเป็นเพื่อนฝูงกลุ่มเดียวกันอ่ะเขาก็จะมี acting เหมือนกันเพราะฉะนั้น
ตายแกเนี่ยนะอย่างนั้นป่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่แบบนั้นเลยอ่ะคือเดี๋ยวนี้เขาไม่ไม่อย่างนั้นแล้วแต่แบบว่าเขาจะมี
เหรอ
คำพูดที่แบบเขาติดเหมือนกันอ่ะมันมีคำแสลงของเขาที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จับได้แล้วคำแสลงนี้ก็คือื
อืม อ ม
เฉพาะกลุ่มนี้ที่ใช้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีภาษาที่เขาไม่อยากให้คนอื่นรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแต่ว่าจ๋ามองว่าวันนี้ถ้าคนไหนเขารู้ตัวว่าเขาอยากเป็นผู้หญิงอ่ะเขาจะต้องระวังคำพูด
อืม
เขาจะต้องเอ่อเอ่อพูดจาเหมือนผู้หญิงอ่ะ
อืม
แต่จ๋าก็ไม่ได้บอกว่าผู้หญิงพูดจาไพเราะนะแต่ว่าผู้หญิงเดี๋ยวนี้ก็พูดจาไม่ไพเราะแล้วแหละแต่หมายความว่าเขาก็จะไม่พยายามในสิ่งที่มันไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าจ๋าจ๋าจ๋าสังเกตได้ว่าคนไหนเป็นเป็นเป็น
อา
transgender เพราะจ๋าเห็นเยอะอะ
อืม
เดินมาก็รู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
รู้เลย กับ กับผมกับทีมงานทุกคนเนี่ยบอกได้เลยไม่รู้แต่จ๋าแบบมองเป้งเดียวรู้เลย
เข่าอย่างเงี้ยจะรู้ละ
เหรอ?
ศอกอย่างเงี้ยไหล่
เข่ากับศอกมองยังไง?
เข่าเขาจะเขาจะใหญ่อะเข่าผู้ชายอะจะใหญ่จะให้ผอมยังไงเข่าก็จะใหญ่
เหรอ?
เข่าผู้หญิงจะจะเล็กกว่า
แค่นั้นเองเหรอ?
ใช่เข่าก็จะเป็นแบบเข่าผู้ใหญ่อะกระดูกเนี่ยเปลี่ยนยากแล้วก็ไหล่
คืออะไรจากคอขึ้นไปนี่คือเราดูไม่ออก
ดูไม่ออก
อ๋อ แต่ต้องดูไหล่ดูข้อศอก
ไหล่ข้อศอกเข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะข้อศอกบางคนก็ดูไม่ออกนะเขาอาจจะเรียนกว่าจะด้วยซ้ำแต่ว่าเข่าเนี่ยแต่ดูออกเลยอะเออ
เป็นความรู้ใหม่ทุกวันกับรายการนี้ของเราเลยนะครับ คุณผู้ชมครับยังมีเรื่องราวอีกมากมายหลากหลายมุมให้พูดคุยกันต่อในช่วงหน้านะ โดยเฉพาะการที่คุณจ๋าเนี่ยได้ตัดสินใจทำบางอย่าง หลังจากเข้ามารับช่วงบริหารงานต่อจากคุณพ่อ ซึ่งจะถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับที่ขับเคลื่อนให้กับวงการคาบาเร่โชว์ของบ้านเราเนี่ยนะโด่งดังไปไกลถึงระดับโลก จนนานาประเทศนะครับให้การยอมรับทั้งในเรื่องของความสามารถและความสวย รับรองว่าสาว transgender ชาวไทยนั้นไม่เป็นสองรองใครแน่นอน สักครู่เดียวที่เรื่องจริง Night Life ครับ
ทุกคนจะพูดถึงแบบมัน Amazing มากทำไมสวยอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เผยในชีวิตของคนที่ได้มงกุฎชนะสามปีรวดจนเราขี้เกียจบอกว่าเราจะไปทำไมเนี่ยเราก็ชนะอยู่ดีถ้าเราอยากจะให้คนต่างประเทศอะมาประเทศไทยท่องเที่ยวไทยเราก็เลยจัดประกวด Miss International Queen เองเลยจนวันนี้กลายเป็นแบบสิ่งที่เราภาคภูมิใจมากเพราะว่าเราสามารถทำให้ประเทศต่างๆยอมรับ
อืม
transgender ในของเขาเอง
เรื่องจริง Night Life